กากกาแฟไม่จับตัวเป็นก้อนหลังชง แฉะหรือเละ ซึ่งบ่งบอกได้ว่ากาแฟนั้นต้องมีปัญหาแน่ๆ อาจจะเกิดจากปัจจัยต่างๆ เหล่านี้ หนึ่ง บดกาแฟหยาบเกินไป หรือละเอียดเกินไป เพราะถ้าบดหยาบเกินจะทำให้น้ำไหลเร็วและกากกาแฟจะเละ แต่ถ้าหากเราบดละเอียดเกินไป น้ำจะไหลยากทำให้น้ำขังด้านบน ส่งผลให้กากกาแฟของเราแฉะได้นั่นเอง สอง ใช้ปริมาณกาแฟไม่ตรงกับฟิลเตอร์ ซึ่งอาจจะใช้โดสกาแฟมากเกินไปหรือน้อยเกินไป แก้ไขได้โดยใส่ปริมาณกาแฟให้ตรงกับขนาดของฟิลเตอร์ เช่นฟิลเตอร์สองช็อต กาแฟควรใส่ประมาณ สิบแปด กรัมถึง ยี่สิบ กรัม สาม แทมกาแฟไม่แน่น หรือผงกาแฟกระจายตัวได้ไม่ดี น้ำจะไหลผ่านกาแฟเร็วเกินจนทำให้กากกาแฟไม่จับตัวกันเป็นก้อน ก่อนการแทมกาแฟเราอาจจะใช้เข็มเกลี่ยกาแฟ เพื่อทำให้ผงกาแฟกระจายตัวอย่างสม่ำเสมอ จากนั้นใช้มากรอง tamper เกลี่ยหน้ากาแฟให้เรียบก่อนการแทม ให้แทมด้วยแรงที่สม่ำเสมอไม่กดเอียงไปด้านใดด้านหนึ่ง หรือใช้เครื่องแทมอัตโนมัติ สี่ ใช้ด้ามชงกาแฟ bottomless ชงกาแฟเพื่อสังเกตการไหลของน้ำกาแฟ และการกระจายแรงดันของเครื่องชงว่ามีความสม่ำเสมอหรือไม่ หากคุณไม่อยากพลาดเนื้อหาและสาระดีๆแบบนี้ กดติดตามเราไว้ได้เลย Baramio Coffee Explore the Flavor